สวัสดีครับผมนาย Phoorich Maliwan C สองสาม เลขที่ ยี่สิบสาม ครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องท่อ PPR กับท่อไซเลอร์นะครับ โดยท่อ PPR นะครับ ย่อมาจาก Poly Polyethylene นะครับ ก็คือคือท่อสำหรับงานระบบท่อน้ำประปา ท่อน้ำร้อน เป็นท่อที่ถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยมาตรฐานใหม่ มีคุณสมบัติที่ดีกว่าท่อ พี วี ซี ครับ คือทนความร้อนได้ดีกว่า แล้วก็สามารถเชื่อมกับข้อต่อด้วยความร้อนได้ เพื่อลดปัญหาการรั่วซึม ก็ในประเทศไทยนะครับ คนอาจจะเรียกท่อ PPR ว่าท่อเขียว โดยคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้ท่อ PPR เพื่อทำทางเดินน้ำร้อนหรือทำน้ำอุ่นภายในอาคารนะครับ โดยที่ท่อ PPR เนี่ยจะมีอยู่ สอง รูปแบบก็คือท่อ PPR แบบ พี เอ็น สิบ และ พี เอ็น ยี่สิบ นะครับ ซึ่งตัว พี เอ็น เนี่ยก็คือตัวที่บอกว่าท่อนั้นสามารถรับแรงดันน้ำได้เท่าไหร่นะครับ โดยท่อ PPR พี เอ็น สิบ เนี่ยสามารถรับความดันได้ สิบ บาร์ แล้วก็เหมาะกับน้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็นนะครับ และต่อมาก็คือท่อ PPR พี เอ็น ยี่สิบ ก็จะมีสามารถรับความดันได้ ยี่สิบ บาร์ แล้วก็เหมาะกับการทำ <coughs> ทางเดินน้ำร้อนนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพามาดูวิธีการติดตั้งท่อ PPR กันนะครับ วิธีแรกเลยนะครับก็คือใช้กรรไกรตัดท่อตามความต้องการแล้วก็แต่งปลายให้เรียบร้อยนะครับ สองก็คือสังเกตขนาดท่อขนาดของก้นท่อนะครับ แล้วก็นำแผ่นวัดระยะไปทาบเลยนะครับ ต่อมาก็คือใช้ผ้าทำความสะอาดเศษฝุ่นที่ปลายท่อแล้วก็ข้อต่อนะครับ ต่อมาเลยก็คือนำนำท่อแล้วก็ข้อต่อนะครับนี่เข้าต่อเข้าหัวเชื่อมของมันนะครับ แล้วก็ดันข้อต่อให้สุดนะครับ แล้วก็ส่วนท่อให้ดันจนถึงตำแหน่งเครื่องหมายที่กำหนดไว้นะครับ คือตรงก็เมื่อเมื่อให้ความร้อนตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็ให้ดึงท่อแล้วก็ข้อต่อออกนะครับ หลังจากนั้นก็คือสวมท่อตัวข้อต่อเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนึงให้ประสานเป็นเนื้อเดียวกัน ต่อมานะครับก็จะเป็นท่อไซเลอร์นะครับ โดยท่อไซเลอร์เนี่ยคือท่อเหล็กชุบสังกะสีคลาส เอ็ม ที่ภายในเนี่ยระบุด้วยสาร พี อี เพื่อใช้สำหรับทดแทนท่อเหล็กประปาทั่วไปที่ต้องการเพิ่มความมั่นใจในเรื่องอายุการใช้งาน ท่อเหล็กประปามีความแข็งแรงมากจริง แต่ว่าถ้าอยู่ในแสงแดดนานๆหรือว่าเปียกน้ำบ่อยๆนะครับ จะมีโอกาสที่จะเกิดสนิมขึ้นได้นะครับ โดยภายนอกของท่อไซเลอร์เนี่ยจะถูกเคลือบด้วยผงโพลีเอทิลีน เพื่อป้องกันสนิมจากภายนอกอีกชั้นหนึ่ง จึงทำให้มั่นใจได้ว่าท่อไซเลอร์จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่า ท่อเหล็กชุบสังกะสีปกตินะครับ เนื่องจาก ท่อไซเลอร์ยากที่จะเกิดสนิมจากภายนอกและภายในนะครับ เพราะว่าถูกบุด้วยพลาสติกโพลีเอทิลีน เพื่อป้องกันการเกิดสนิม เนื่องจากภายในเนื่องจากน้ำภายในท่อจะไม่สัมผัสกับท่อเหล็กโดยตรง ซึ่งท่อไซเลอร์เนี่ยจะมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับก็คือท่อแบบธรรมดา เป็นท่อสำหรับน้ำธรรมดาแล้วก็น้ำเย็นนะครับ ที่ใช้อุณหภูมิไม่เกิน หกสิบ องศาเซลเซียส มีขนาดตั้งแต่ครึ่งนิ้วถึง แปด นิ้วนะครับ รับแรงดันได้สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ บาร์ สองก็เป็น แบบท่อแบบสำหรับน้ำร้อนนะครับ เป็นท่อที่ใช้สำหรับน้ำร้อน ใช้ที่อุณหภูมิไม่เกิน เก้าสิบ องศา ขนาดตั้งแต่ครึ่งนิ้วถึง แปด นิ้วเป็นต้น นะครับ รับแรงดันได้สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ บาร์ คลิปนี้นะครับก็จะพามาดูวิธีการติดตั้ง ท่อไซเลอร์ด้วยวิธีการตาบเกลียวนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ ในการติดตั้งนะครับ ก็จะมีถังใส่น้ำ ก็ประแจคอม้านะครับ แล้วก็พวกเทปพันท่อ แปรงทาสี ท่อเหล็กไซเลอร์นะครับ แล้วก็ข้อต่อตรง แล้วก็ เฮอร์เมซีนนะครับ โดยวิธี โดยนำท่อที่ตามเกลียวแล้วนะ ท่อไซเลอร์ที่ตามเกลียวแล้วนะครับนี่ครับนำมาทำความสะอาดแล้วก็ <coughs> บริเวณความสะอาดบริเวณเกลียวนะครับ ในส่วนหน้าตัดท่อนะครับ ที่ต้องทำความสะอาดนะครับ ก็เพราะว่าเพราะว่าเพื่อล้างคราบฝุ่นแล้วก็เศษเหล็กจากการตาบเกลียวนะครับ ให้มันหลุดออกมาให้หมดนะครับ ต่อมานะครับก็คือนำกาวมา ทาให้ทั่วบริเวณเกลียวนะครับ แล้วก็ในส่วนหน้าตัดท่อนะครับ เพื่อ ที่ต้องทากาวบริเวณเกลียวนะครับ เพื่อป้องกันการผุกร่อนแล้วก็การรั่วซึมแล้วก็ยังป้องกันสนิมอีก ด้วยนะครับ จากนั้นก็นำเทปพันเกลียวพันรอบ ปลายท่อตรงเกลียวเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทากาว ทับอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้ทากาวตรง ที่ข้อต่อตรงด้วยนะครับ บริเวณปากข้อต่อแล้วก็เกลียวด้านในให้ทั่ว หลังจากนั้นก็นำมาขันเกลียวเข้ากับท่อไซเลอร์เลยครับ นี่ครับเขาให้ทำการขันให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คือเสร็จแล้วนะครับ จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ